พูดถึงจรวดตัวหลักของเขาตอนนี้ก็คือ Electron เนาะที่เราได้ยินบ่อยๆ ประสิทธิภาพเป็นไงบ้างคะตัวนี้
Electron นี่แหละครับ คือความสำเร็จที่จับต้องได้ที่สุดของเขาเลย เป็นจรวดเล็กสำหรับดาวเทียมเล็กโดยเฉพาะ จุดเด่นคือความยืดหยุ่น ปล่อยสำเร็จมาแล้ว60 กว่าครั้งแล้วนะครับ
60 กว่าครั้ง
ครับ แค่ไตรมาสแรกปี 2025 นี้ก็ 5 ครั้งแล้วนะ
โอ้โห
สถิตินี้ทำให้ Electron เป็นจรวดที่ถูกปล่อยบ่อยสุดอันดับ 2 ในสหรัฐเลย เป็นรองแค่ Falcon 9 ของ SpaceX เท่านั้นเอง
สุดยอดเลยค่ะ แล้วนิวตรอนที่กำลังพัฒนานี่ล่ะคะ ต่างกับ Electron ยังไงบ้าง
นิวตรอนนี้เป็นก้าวต่อไปที่สำคัญมาก ๆ ครับ จะเป็นจรวดขนาดกลางแล้วบรรทุกได้เยอะขึ้นเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญคือมันนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือ reusable
อ๋อ เหมือน SpaceX เลย
ใช่ครับ คอนเซปต์เดียวกัน ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนได้เยอะ เขาตั้งเป้าจะปล่อยครั้งแรกเนี่ยครึ่งหลังปี 2025 นี้
เร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ เน้นตลาดใหญ่ขึ้น